ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะนำเสนอวิธีการทำเก้าอี้เตี้ยนะครับ หรือ ทางภาคอีสานเขาเรียกว่าตั่งนะครับ ซึ่งไม้ที่ผมใช้ก็จะ ใช้3แผ่นนะครับ เพราะแผ่นหนึ่งหน้ากว้าง 8 เซน 3 แผ่นก็จะได้หน้ากว้าง 24 ดังนั้นผมก็จะใช้ ขนาด 24 คูณ 24 เซนนะครับ เพื่อให้ได้ตามขนาดไม้ที่เหลือ อยู่นะครับ ในส่วน นะครับการเชื่อมเหล็กวันนี้ผมก็ได้เตรียม เข้ามุม เข้าฉากอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ วิธีการเชื่อมนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เพื่อให้ง่ายเราก็ใช้เศษเหล็ก นะครับ เอาไว้เขี่ยหรือเอาไว้สำหรับ เพื่อทำให้ ตัว ธูปเชื่อมเรามันร้อนนะครับ เวลาร้อนมันก็จะ หัวมันเชื่อมมันแดงๆแล้วมันจะเชื่อมไม่ติดนะครับ อันนี้ก็ เป็นวิธีการที่ผมใช้แล้วก็ได้ผลดีนะครับ หลังจากนั้น เราก็ทำการเชื่อมให้เต็ม นะครับ โดยไล่ไปที่ละมุมละมุมนะครับ จากในคลิปผมจะใช้ เหล็กจับฉากนะครับ แล้วก็ใช้สีแคมนะครับในการจับยึดชิ้นงานนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เหล็กมันขยับนะครับ เวลาเราเชื่อม พอเหล็กมันเริ่มเย็นมันก็จะคลายตัว มันก็จะ มีการบิดออกอย่างนี้นะครับ ถ้าเราใช้ ตัวสีแคมนี่ก็จะใช้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ แต่ที่จริงมันก็จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เป็น ที่ดีกว่า แม่เหล็กจับฉากนะครับ ที่เป็นลักษณะของ จับฉากอย่างที่ขันน็อตนะครับ ตัวนั้นจะยึดได้แน่นมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็ เราใช้ ตามอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะครับ ครับ สำหรับการเชื่อม เอาเหล็กแบนนะครับ มาเชื่อมผมก็จะวางในส่วนของไม้ ลงไปก่อน แล้วก็ใช้เหล็กแบนวาง เพื่อให้ในส่วนของไม้ อยู่ในระนาบเดียวกับหน้าเหล็กนะครับ เวลา ในส่วนข้างบนเก้าอี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของ การเชื่อมเหล็กแบนนะครับ ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องเชื่อมเต็มนะครับ แล้วก็เชื่อมเป็น จุดเว้นจุด นะครับ แค่นี้ก็ชิ้นงานก็มีความแข็งแรงพอแล้วนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ อย่างไม้ก็ จากเศษไม้นะครับ เหล็กก็จากเศษเหล็กเหลือที่ผม เคยทำชั้นวางของ 5 ชั้นนะครับ หลังจากเชื่อมเสร็จแล้วก็มา เจียเก็บชิ้นงานนะครับ เพื่อให้ชิ้นงานมีความเรียบ สวยงามนะครับ หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็ใช้บาโวนะครับ เป่าฝุ่น เศษที่มันติดอยู่กับชิ้นงานออก หรือไม่เราก็ไม่มีบาโวแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดๆออกนะครับ หลังจากนั้นผมก็ลอง นะครับ ตรวจสอบดูชิ้นงานในการเชื่อมนะครับว่า จะสามารถ วางเหล็กที่วางไม้ที่ผมตัดไว้ได้หรือเปล่านะครับ ไม้3แผ่นนะครับ ก็เอามาลองวางดู นะครับ วิธีการวางแล้วก็การยิงไม้เราจะยิงจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ เพื่อไม่ให้ หน้าตรงโต๊ะข้างบนนี้เป็นรูนะครับ มันจะได้สวยงามนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ สีสเปรย์พ่นนะครับ ทำเก็บชิ้นงานนะครับ พ่นชิ้นงานให้สวยงามนะครับ หรือแล้วแต่ สะดวกใช้ วิธีการทาสีก็แล้วแต่ เพื่อนๆมีอุปกรณ์ แบบไหนก็ใช้ตาม ที่เรามีนะครับ เพื่อ ไม่ต้อง ใช้งบเปลือง เกินไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ลองเปลี่ยนมาใช้วิธีการ ใช้สีสเปรย์นะครับ เพราะว่า ชิ้นงานที่ผมเคยทำมาผมใช้แปรงแล้วมันเป็นรอย ผมก็เลยลองใช้เป็นสีสเปรย์ดูนะครับ สำหรับไม้ที่เตรียมไว้นะครับ ครั้งแรกเราก็ ขัดด้วยกระดาษทรายหยาบ แล้วก็เราก็ลง สีย้อมไม้ไปครั้ง รอบที่1นะครับ หลังจากที่แห้ง นะครับ มันก็จะมีเสี้ยนมีอะไรโผล่ขึ้นมา แล้วก็ใช้กระดาษทราย ละเอียด ขัดรูปเบาๆอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใช้มือลูบๆหรือใช้ผ้าเช็ด ออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ลง สีย้อมไม้รอบที่2 แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักประมาณ 30 นาที นะครับก็แห้งแล้วว่าเป็นสีสูตรน้ำนี่มันจะแห้งเร็วนะครับ สำหรับชิ้นงานที่ประกอบเรียบร้อยนะครับ แล้วตัวนี้ก็ใส่ ที่ พลาสติกนะครับรองขาโต๊ะนะครับสี่ชิ้นนะครับ ชิ้นงานนะครับหลังจากที่ประกอบเรียบร้อยก็ออกมาสวยงามครับ